สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รัก วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในวันที่การเมืองลาวดูเหมือนจะเงียบ แต่ความจริงแล้วกำลังขยับอย่างหนักหน่วงในระดับโครงสร้าง เมื่อการแถลงข่าวของท่านนางอำไพวอนล้อมบุญแพง ต่อสื่อมวลชน เกี่ยวกับผลการประชุมวิสามัญของคณะประจำสภาแห่งชาติ ได้เผยให้เห็นการเปลี่ยนแปลงตัวบุคคลสำคัญ ในตำแหน่งอำนาจด้านความมั่นคงของรัฐ ซึ่งไม่ใช่เพียงการโยกย้ายตามวาระปกติ แต่คือการจัดวางหมากใหม่ของพรรคและรัฐ ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อทางการเมือง การขยับตำแหน่งเพียงไม่กี่ตำแหน่งในครั้งนี้ สะท้อนทิศทางอำนาจ เสถียรภาพ และอนาคตของกลไกการนำประเทศอย่างลึกซึ้ง ใครถูกดึงออกจากด่านหน้า ใครถูกส่งขึ้นคุมศูนย์กลาง และใครกำลังถูกวางตัวเป็นกำลังหลักในระยะยาว ล้วนมีนัยยะมากกว่าที่เห็นบนกระดาษข่าว ครับผม ถ้าคุณคิดว่านี่เป็นแค่ข่าวแต่งตั้งโยกย้ายธรรมดา คุณอาจกำลังมองข้ามเกมอำนาจเงียบที่กำลังเกิดขึ้นอยู่เบื้องหลัง รับฟังให้จบ แล้วคุณจะเห็นว่าการเมืองลาวในปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เดินไปข้างหน้าแบบสุ่ม แต่ถูกวางหมากอย่างเป็นระบบ ทุกตำแหน่งมีความหมาย ทุกการตัดสินใจมีที่มา และทุกความเงียบอาจดังยิ่งกว่าคำประกาศใด ๆ ใช่ครับ ในวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันยี่สิบหก ภาพที่ปรากฏต่อสายตาสื่อมวลชนและสาธารณชน คือการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการของท่านนางอำไพวอนล้อมบุญแพง กรรมการศูนย์กลางพรรค กรรมการคณะประจำสภาแห่งชาติ และหัวหน้าห้องว่าการสภาแห่งชาติ ซึ่งหากมองเพียงผิวเผิน นี่อาจเป็นเพียงการรายงานผลการประชุมวิสามัญของคณะประจำสภาแห่งชาติเท่านั้น แต่ในความเป็นจริง การแถลงข่าวครั้งนี้ คือฉากหน้าที่ถูกจัดวางอย่างประณีต เพื่อสื่อสารการเปลี่ยนแปลงเชิงอำนาจที่ลึกและซับซ้อนกว่านั้นมาก ทุกถ้อยคำที่ถูกเลือกใช้ ทุกตำแหน่งของผู้แถลง และทุกช่วงเวลาที่ถูกกำหนด ล้วนสะท้อนการคำนวณทางการเมืองอย่างรอบคอบ ครับ การให้หัวหน้าห้องว่าการสภาแห่งชาติเป็นผู้แถลง แทนที่ฝ่ายบริหารหรือกระทรวงที่เกี่ยวข้องโดยตรง ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่า กระบวนการทั้งหมดได้ผ่านการกลั่นกรองในระดับสถาบันนิติบัญญัติแล้ว และได้รับความชอบธรรมในเชิงโครงสร้างรัฐอย่างสมบูรณ์ เนื้อหาการแถลงที่กล่าวถึงผลสำเร็จของการประชุมวิสามัญในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบหก ภายใต้การเป็นประธานของท่านชัยสมพร พรหมวิหาร ประธานคณะประจำสภาแห่งชาติ ยิ่งตอกย้ำว่าการตัดสินใจสำคัญครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างเร่งรีบหรือเฉพาะหน้า หากแต่เป็นผลจากฉันทามติในระดับสูงสุดของพรรคและรัฐ คือมาที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือ บริบทของการประชุมวิสามัญซึ่งถูกจัดขึ้นอย่างเงียบ แต่กลับนำไปสู่การขยับตำแหน่งผู้นำด้านความมั่นคงระดับประเทศ นี่สะท้อนว่าการเมืองลาวในห้วงเวลานี้เลือกใช้ความนิ่งเป็นเครื่องมือ มากกว่าการสื่อสารเชิงเผชิญหน้า การแถลงข่าวของท่านนางอำไพวอนจึงเปรียบเสมือนม่านที่เปิดออกให้เห็น การเปลี่ยนฉากภายใน โดยไม่สร้างแรงสั่นสะเทือนต่อสังคมในวงกว้าง และในเวลาเดียวกัน ก็เป็นการย้ำว่าทุกการเปลี่ยนแปลงยังคงอยู่ภายใต้กรอบของพรรคการประชุม และระบบที่ควบคุมได้ทั้งหมด นี่คือศิลปะการเมืองแบบลาว ที่ไม่จำเป็นต้องเสียงดัง แต่ทุกก้าวหนักแน่น และมีทิศทางชัดเจนตั้งแต่ยังไม่ทันที่สาธารณชนจะตั้งคำถามด้วยซ้ำ
ครับ การประชุมวิสามัญของคณะประจำสภาแห่งชาติ ในเช้าวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบหก หากมองเพียงผิวเผิน อาจถูกเข้าใจว่าเป็นการประชุมเร่งด่วนตามปกติของกลไกรัฐ แต่ในความเป็นจริง เวทีนี้คือพื้นที่ที่อำนาจการเมืองระดับสูงสุดของประเทศ มาบรรจบกันอย่างเข้มข้นที่สุด โดยมีท่านชัยสมพร พรหมวิหาร กรรมการกรมการเมืองศูนย์กลางพรรคและประธานคณะประจำสภาแห่งชาติทำหน้าที่เป็นประธานการประชุม ซึ่งตำแหน่งของท่านเองก็สะท้อนนัยสำคัญชัดเจนว่า การประชุมครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของฝ่ายนิติบัญญัติ แต่คือการนำเจตจำนงของพรรคมาผ่านกระบวนการของรัฐอย่างสมบูรณ์แบบ
ใช่ครับ องค์ประกอบของผู้เข้าร่วมประชุม ยิ่งตอกย้ำประเด็นนี้ เมื่อรองประธานคณะประจำและกรรมการคณะประจำสภาแห่งชาติ ครบชุดเข้าร่วมพร้อมหน้า นี่ไม่ใช่การเปิดพื้นที่ให้ถกเถียงอย่างหลากหลาย หากแต่เป็นการรวมตัวของกลุ่มบุคคล ที่ผ่านการรับรู้ รับทราบ และตกลงในทิศทางเดียวกันมาแล้วในระดับพรรค การประชุมจึงมีลักษณะเป็นการรับรองเชิงพิธีการที่มีน้ำหนักทางการเมืองสูง มากกว่าการอภิปรายเชิงนโยบาย
ครับผม การเลือกใช้กลไก คณะประจำ แทนการเรียกประชุมสภาแห่งชาติเต็มรูปแบบ บ่งบอกถึงระดับความละเอียดอ่อนของประเด็น เพราะการโยกย้ายและแต่งตั้งผู้นำด้านความมั่นคง ไม่ใช่เรื่องที่ต้องการแรงสะเทือนจากเวทีใหญ่ การตัดสินใจต้องเร็ว เงียบ และแม่นยำ การประชุมในวงจำกัดจึงเป็นเครื่องมือที่เหมาะสมที่สุด ทั้งยังช่วยควบคุมสารที่หลุดออกสู่สาธารณะให้อยู่ในกรอบที่พรรคกำหนด
ครับ บทบาทของประธานการประชุมอย่างท่านชัยสมพร มีความหมายยิ่งกว่าการนั่งหัวโต๊ะ เพราะท่านคือจุดเชื่อมต่อระหว่างโครงสร้างพรรคระดับกรมการเมือง กับกลไกรัฐในนามสภาแห่งชาติ การให้ท่านเป็นผู้กำกับกระบวนการทั้งหมด เท่ากับเป็นการรับประกันว่า ผลการประชุมจะสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของพรรคโดยไม่เกิดแรงต้านในเชิงสถาบัน นี่คือศิลปะการเมืองแบบลาว ที่ใช้ความเรียบร้อยเป็นเครื่องมือรักษาเสถียรภาพ
ครับผม เมื่อพิจารณาอย่างลึกซึ้ง จะเห็นว่าผู้ที่ไม่อยู่ในห้องก็สำคัญไม่แพ้ผู้ที่อยู่ในห้อง ไม่มีฝ่ายอื่นนอกคณะประจำ ไม่มีตัวแทนจากสาธารณชน หรือเวทีตรวจสอบภายนอก ยิ่งย้ำว่าการตัดสินใจครั้งนี้ถูกกำหนดทิศทางไว้แล้วล่วงหน้า ห้องประชุมจึงเป็นเพียงพื้นที่ให้การตัดสินใจนั้นถูกทำให้ถูกต้องตามระเบียบ มากกว่าจะเป็นพื้นที่ของการชั่งน้ำหนักทางการเมือง
ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้เวทีประชุมวิสามัญครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงเหตุการณ์หนึ่งในปฏิทินการเมือง แต่คือห้องเครื่องที่สะท้อนรูปแบบการบริหารอำนาจของสปปลาวอย่างชัดเจน อำนาจพรรคเป็นผู้กำหนด รัฐเป็นผู้รับรอง และสภาเป็นผู้ทำให้ทุกอย่างดำเนินไปอย่างนิ่ง เงียบ และไม่มีรอยปะทะบนผิวหน้า แต่ผลลัพธ์ที่ออกมากลับส่งแรงสะเทือนไปถึงโครงสร้างอำนาจทั้งระบบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ครับ การโยกย้ายพลเอกวิไลหล้าคำฟองออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงป้องกันความสงบ ไปปฏิบัติหน้าที่ที่ห้องว่าการศูนย์กลางพรรคหากมองแบบผิวเผินอาจถูกตีความทันทีว่าเป็นการลดบทบาท หรือการถอยออกจากอำนาจรัฐโดยตรง แต่ในโครงสร้างอำนาจของสปปลาว การเคลื่อนย้ายลักษณะนี้แทบไม่เคยเป็นเรื่องบังเอิญ และยิ่งไม่ใช่การลงโทษทางการเมือง ตรงกันข้าม นี่คือการจัดวางหมากที่ซับซ้อน และมีน้ำหนักสูงอย่างยิ่ง เพราะต้องไม่ลืมว่าพลเอกวิไลหล้าคำฟอง ไม่ใช่เพียงรัฐมนตรีความมั่นคง แต่เป็นหนึ่งในบุคคลที่กุมสายอำนาจทั้งพรรค รัฐ และกลไกความมั่นคงมาอย่างยาวนาน
ใช่ครับ การดึงตัวเขาออกจากตำแหน่งที่ต้องเผชิญแรงกดดันรายวัน ทั้งปัญหาอาชญากรรม ความมั่นคงชายแดน เศรษฐกิจใต้ดิน และความไม่พอใจของประชาชนบางส่วน เท่ากับเป็นการปลดภาระแนวหน้า แล้วพาเข้าสู่พื้นที่ที่อำนาจแท้จริงรวมศูนย์อยู่มากกว่า นั่นคือห้องว่าการศูนย์กลางพรรค ซึ่งเปรียบเสมือนศูนย์ควบคุมยุทธศาสตร์ของประเทศในระยะยาว หากมองในเชิงโครงสร้าง นี่คือการแยกบทบาทให้ชัด ระหว่างฝ่ายปฏิบัติของรัฐ กับฝ่ายกำหนดทิศทางของพรรค โดยพรรคต้องการคนที่มีประสบการณ์ลึก เข้าใจทั้งกองกำลัง ระบบความมั่นคง และเครือข่ายอำนาจเดิม มานั่งควบคุมภาพรวมจากเบื้องบน มากกว่าลงไปจัดการรายละเอียดในระดับกระทรวง
ครับผม การโยกย้ายครั้งนี้จึงไม่ใช่การถอยเพราะอ่อนแรง แต่เป็นการถอยเพื่อคุมเกมให้ยาวกว่าเดิม อีกทั้งยังช่วยลดการรวมศูนย์อำนาจไว้ที่บุคคลเดียวในฝ่ายบริหาร ซึ่งอาจกลายเป็นจุดเปราะบางทางการเมืองในอนาคต เมื่อพิจารณาควบคู่กับการแต่งตั้งรัฐมนตรีความมั่นคงคนใหม่ จะเห็นชัดว่านี่คือการส่งสัญญาณว่าพรรคต้องการควบคุมกลไกความมั่นคง ผ่านโครงสร้าง ไม่ใช่ผ่านตัวบุคคลเพียงคนเดียว พลเอกวิไลหล้าคำฟอง จึงถูกย้ายจากตำแหน่งที่มองเห็นอำนาจได้ชัด ไปสู่ตำแหน่งที่ใช้อำนาจได้ลึกกว่า เงียบกว่า และยาวกว่า และในระบบการเมืองแบบพรรคเดียว อำนาจที่ไม่ต้องออกหน้า มักเป็นอำนาจที่อันตราย และมั่นคงที่สุดในเวลาเดียวกัน
ครับ การแต่งตั้งพลโทวันทองกองมณี กลับขึ้นมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงป้องกันความสงบในต้นปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่การแต่งตั้งธรรมดา และไม่ใช่การคืนตำแหน่งแบบโรแมนติกทางการเมือง หากแต่เป็นการเดินหมากที่ผ่านการคำนวณมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่วันที่เขาถูกขยับออกจากตำแหน่งรองรัฐมนตรี แล้วถูกส่งไปทำหน้าที่เจ้าแขวงอัตตปือ ซึ่งในสายตาคนนอกอาจถูกมองว่าเป็นการลดบทบาท แต่ในสายตาคนในระบบ นั่นคือการส่งไปฝึกฝน ทดสอบฐาน และจัดระเบียบตัวเองใหม่ ครับผม อัตตปือไม่ใช่แขวงธรรมดา นี่คือพื้นที่ชายแดน ยุทธศาสตร์ความมั่นคง ทรัพยากร และการเคลื่อนไหวข้ามพรมแดน การส่งอดีตรองรัฐมนตรีกระทรวงป้องกันความสงบ ไปคุมพื้นที่นี้ คือให้ภารกิจจริง ไม่ใช่งานพิธี การบริหารแขวงอัตตปือในช่วงนั้น จึงกลายเป็นสนามพิสูจน์ว่าพลโทวันทองยังคุมเกมได้หรือไม่ ทั้งในเชิงกำลังคน ระบบข่าว การประสานงานกับพรรค และการรักษาเสถียรภาพ โดยไม่สร้างแรงกระเพื่อม ครับ เมื่อมองย้อนกลับ การลงไปเป็นเจ้าแขวง ไม่ได้ตัดเขาออกจากอำนาจ แต่เป็นการดึงเขาออกจากศูนย์กลาง เพื่อคลายแรงเสียดทาน เปิดพื้นที่ให้โครงสร้างเดิมปรับสมดุล และในขณะเดียวกัน ก็เก็บเขาไว้ในตำแหน่งที่ยังมีค่า ยังมีผลงาน และยังอยู่ในสายตาของพรรคอย่างใกล้ชิด เพราะเจ้าแขวงในระบบลาว ไม่ใช่นักปกครองท้องถิ่นธรรมดา แต่คือผู้ถือดาบของพรรคในพื้นที่ การกลับมาครั้งนี้จึงไม่ใช่เรื่องของบุคคล แต่เป็นเรื่องของจังหวะ พรรคต้องการรัฐมนตรีความมั่นคง ที่ไม่ใช่แค่ทหาร ไม่ใช่แค่ตำรวจ แต่เป็นคนที่เข้าใจทั้งงานจัดตั้งพรรค งานบริหารพื้นที่ และงานความมั่นคงเชิงโครงสร้าง พลโทวันทองผ่านทั้งสามสนามมาแล้ว เขารู้ว่าความมั่นคงไม่ใช่แค่การใช้กำลัง แต่คือการควบคุมเครือข่าย ความเชื่อใจ และความเงียบ
ครับ สิ่งน่าสังเกตว่าการแต่งตั้งครั้งนี้เกิดขึ้นพร้อมกับการขยับตัวของบุคคลระดับสูงรายอื่น นั่นหมายความว่าพรรคไม่ได้มองกระทรวงป้องกันความสงบเป็นหน่วยเดียว แต่เป็นฟันเฟืองสำคัญในภาพใหญ่ การนำคนที่เคยถูกถอยกลับมาในจังหวะที่โครงสร้างถูกจัดระเบียบใหม่แล้ว คือการลดความเสี่ยง ลดการทับซ้อนอำนาจ และเพิ่มความแน่นอนในการบังคับบัญชา ในทางการเมืองการกลับมาของพลโทวันทอง คือสัญญาณว่าระบบไม่ได้ลงโทษคนที่เคยถูกย้าย หากแต่ให้โอกาสคนที่ยังมีประโยชน์ต่อเสถียรภาพรัฐ การเมืองลาวไม่เน้นการทำลาย แต่เน้นการจัดวางใหม่ ใครที่อดทน อยู่ในระบบ และไม่สร้างแรงต้าน จะมีวันกลับมาในตำแหน่งที่เหมาะสมกว่าเดิม
สุดท้าย การนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีครั้งนี้ไม่ใช่ตำแหน่งแห่งเกียรติ แต่คือภารกิจหนักในช่วงที่รัฐต้องการความสงบมากกว่าคำอธิบาย และต้องการความแน่นอนมากกว่าความนิยม พลโทวันทองถูกเลือก เพราะเขาเป็นคนของระบบ เข้าใจเกมเงียบ และรู้ว่าหน้าที่ของกระทรวงนี้ไม่ใช่การปรากฏตัว แต่คือการทำให้ทุกอย่างนิ่ง โดยที่สังคมแทบไม่รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนใดๆ
ครับผม ภาพใหญ่ของการปรับหมากอำนาจที่เกิดขึ้นจากการประชุมวิสามัญของคณะประจำสภาแห่งชาติในช่วงกลางเดือนมกราคม สองพันยี่สิบหก หากมองให้พ้นจากถ้อยคำทางการและพิธีกรรมของรัฐ จะเห็นได้ชัดว่านี่คือการจัดระเบียบอำนาจใหม่อย่างเงียบงันของระบบการเมืองลาว มากกว่าจะเป็นเพียงการโยกย้ายบุคคลตามวาระปกติ
การตัดสินใจทุกตำแหน่งในครั้งนี้ สะท้อนความตั้งใจของพรรคในการดึงกลไกสำคัญของรัฐกลับมาอยู่ภายใต้การกำกับควบคุมจากศูนย์กลางอย่างรัดกุมมากขึ้น โดยเฉพาะอำนาจด้านความมั่นคง ซึ่งถือเป็นหัวใจของเสถียรภาพทางการเมืองในระบอบพรรคเดียว ใช่ครับ การย้ายพลเอกวิไลหล้าคำฟองออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงป้องกันความสงบ แม้ในสายตาคนทั่วไปอาจถูกมองว่าเป็นการลดบทบาท แต่ในเชิงโครงสร้างอำนาจแล้วกลับตรงกันข้าม การดึงบุคคลระดับแกนหลักของพรรคเข้าไปประจำอยู่ที่ห้องว่าการศูนย์กลางพรรคเท่ากับการย้ายศูนย์ควบคุมเชิงยุทธศาสตร์จากฝ่ายบริหารกลับสู่ฝ่ายพรรคโดยตรง นี่คือการย้ำหลักการพื้นฐานของการเมืองลาวที่ว่าพรรคคือผู้กำหนดทิศ รัฐคือผู้ปฏิบัติ และในช่วงเวลาที่สถานการณ์ภายในและภายนอกประเทศมีความซับซ้อนมากขึ้นพรรคจำเป็นต้องถือพวงมาลัยแน่นกว่าที่เคย ครับผม ขณะเดียวกันการแต่งตั้งพลโทวันทองกองมณี ขึ้นเป็นรัฐมนตรีกระทรวงป้องกันความสงบ ก็ไม่ใช่เพียงการผลักดันคนใหม่เข้ามาแทนที่คนเก่า แต่เป็นการวางตัวบุคคลที่เติบโตจากสายงานพรรคและการบริหารระดับท้องถิ่น ให้เข้ามาคุมกลไกความมั่นคงระดับชาติ สิ่งนี้สะท้อนแนวโน้มที่พรรคต้องการให้กระทรวงด้านความมั่นคงทำงานเชื่อมโยงกับโครงสร้างพรรคอย่างเป็นเนื้อเดียวกัน ลดความเสี่ยงของการรวมศูนย์อำนาจไว้ที่บุคคลเดียว และสร้างสมดุลใหม่ระหว่างกองกำลัง ความมั่นคง และการเมืองในระดับพื้นที่ เมื่อมองภาพรวมทั้งหมดจะเห็นว่าการปรับหมากครั้งนี้ไม่ใช่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่เป็นการเตรียมความพร้อมระยะยาวของระบบการเมืองลาว หลังผ่านช่วงเปลี่ยนผ่านสำคัญในโครงสร้างผู้นำ พรรคกำลังจัดวางคน จัดวางอำนาจ และจัดวางกลไกให้สอดคล้องกับเป้าหมายใหญ่ คือการรักษาเสถียรภาพของรัฐ ควบคู่กับการควบคุมทิศทางการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ที่กำลังทวีความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ
ดังนั้น ลาวในระยะต่อจากนี้อาจไม่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงที่หวือหวาบนเวทีการเมือง แต่จะเป็นการเดินหน้าแบบมั่นคง เงียบ และรอบคอบ อำนาจจะถูกกระจายเชิงหน้าที่ แต่ถูกรวบศูนย์เชิงทิศทางไว้ที่พรรคอย่างชัดเจนมากขึ้น การประชุมวิสามัญและการแถลงข่าวในครั้งนี้ จึงเป็นเหมือนสัญญาณเตือนล่วงหน้า ว่ากระดานอำนาจของลาวได้ถูกจัดวางใหม่เรียบร้อยแล้ว และจากนี้ไปทุกการขยับของรัฐจะเดินไปในทิศทางเดียวกับศูนย์กลางพรรคอย่างแนบแน่นยิ่งกว่าเดิม
ครับ การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองบางครั้ง ไม่จำเป็นต้องมีเสียงดัง ไม่ต้องมีการเผชิญหน้า และไม่ต้องมีภาพความขัดแย้งให้สังคมเห็น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนมกราคม สองพันยี่สิบหก คือการขยับหมากอำนาจที่ถูกคำนวณมาอย่างรอบคอบ ทุกตำแหน่งที่ถูกโยกย้าย ทุกชื่อที่ถูกแต่งตั้ง ล้วนมีความหมายมากกว่าที่ปรากฏในเอกสารทางการ การประชุมวิสามัญครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การรับรองมติของฝ่ายบริหาร แต่คือการจัดวางโครงสร้างอำนาจใหม่ ให้สอดคล้องกับทิศทางการนำของพรรคในระยะยาว ความมั่นคงของรัฐถูกผูกโยงกับศูนย์กลางพรรคแน่นขึ้น กลไกการควบคุมถูกปรับให้กระชับและยืดหยุ่นกว่าเดิม และทั้งหมดนี้กำลังบอกเราว่า การเมืองลาวกำลังเข้าสู่ช่วงของการบริหารอำนาจเชิงเสถียรภาพ มากกว่าการแสดงพลังเชิงสัญลักษณ์
ครับผม คำถามต่อจากนี้ไม่ใช่ว่าใครได้หรือใครเสียตำแหน่ง แต่คือการเปลี่ยนแปลงนี้จะส่งผลต่อทิศทางประเทศอย่างไรในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า และนี่คือเหตุผลว่าทำไมการเมืองที่ดูเงียบที่สุด จึงมักเป็นการเมืองที่น่าจับตามองที่สุด หากคุณไม่อยากพลาดการวิเคราะห์การเมืองลาวแบบเจาะลึก อ่านเกมอำนาจแบบไม่อ้อมค้อม และเรื่องราวเบื้องหลังที่สื่อกระแสหลักไม่ค่อยพูดถึง ฝากกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ เพราะทุกการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ วันนี้ อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนใหญ่ของประเทศในวันหน้า และเราจะติดตามมันไปพร้อมกันครับ